เฮ็ดงานเมืองนอกนี่ บางที่ยามเฮาเจ็บเฮาป่วยนี่ เฮาก็บ่ได้พักได้เซาเด้ ป่วยซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ เขาบ่ให้เจ้าพักดอก อันนี้พูดถึงผมเด้อคนอื่นผมบ่รู้ล่ะ บางคนก็อาจจะเจอนายจ้างดี คันป่วยเขาก็ให้พัก แต่สำหรับผมนี่ บ่ได้พักนะครับ ป่วยปานใดก็ได้ก็ได้เฮ็ดงาน จนว่าเจ้าไปบ่ได้อีหลีพุ่นนี่ เขาก็สิพาเจ้าไปหาหมอ เวลาเขาเจ็บเขาป่วยนี่เขาก็สิหายาไม่กิน บางทีเขาก็ยาเขาล่ะเขาก็กินเขาก็รักษาเจ้าของ สำเร็จสักหนึ่งเขาก็เฮ็ดงานมันก็เลยกลายเป็นว่าสะสม ป่วยสะสมป่วยเรื้อรัง ผมนี่ ป่วยจนฮอดมือ ป่วยจนฮอดมือสุดท้าย จนฮอดมือได้กลับกลับบ้านพุ่นเด้ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้นั่น ป่วยมานี่สองสามมื้อภายภายในเดือนนี้นี่สองเทื่อแล้วผมนะ ช่วงบุญเข้าสากนั่นไอ ไอจน ไปวัดนี่ จนว่าบ่ได้รับพรน้ำหมู่เพิ่นเทิงเทิงอยู่เทิงศาลาจนได้ลงมา นั่งอยู่สามล้อมาหยาดน้ำอยู่ทางใต้ เพราะมันไอครับ แล้วบัดนี้ก็ไข้มาเนี่ย ไข้มาเนี่ยมาอีกแล้วบัดนี้ มารอบนี้เจ็บชิงปวดกระตนกระตัว โอ้ผมว่ามันเป็นจังได๋ซั่นเนาะ ว่าสิไปตรวจไปเช็คอยู่มัน ก็บ่ทันมีเวลาไป กินยาครับเขาก็กินยาอยู่บ้านเฮาน่ะซื้อยาหยังยาแก้ปวดแก้ปวดยาแก้อักเสบมากิน นี่ก็เป็นน้ำมูก ไอ บางมื้อ บางมื้อ หนาวสะบั้น อืม หนาวสะบั้นเลยห่มผ้าโอ้เป็นจังไดเนาะซั่นเนาะ นี่แล้ว เพราะว่าอหย่างว่าซั่นมันสะสมมาตั้งแต่เฮาอยู่เมืองนอกพุ่นล่ะป่วยดูอยู่เมืองนอกก็ป่วยดูจะเข้าเจออีหยังเนี่ยจะเข้า อีหยังเนี่ยเฮาบ่ได้เศร้าเนาะ ซ้ำแล้วซ้ำนึงบ่ได้เศร้าก็จังว่าเนาะ หายาไว้เฮากินนั่นล่ะ นักอีหลีผมถึงเขาถึงพาไปหาหมอเด้ หลังๆก่อนสิกลับบ้านนี่เขาก็พาถึงไปเข้าน้ำเกลือ ถึงเข้าน้ำเกลือถึง เอายามากินโอ้ยสารพัดเขาอยากให้เฮาอยู่นำเขา แต่สุดท้ายแล้วก็ผมก็เลยบ่ไหวล่ะเมียผมก็เลยมาป่วยนำกันดีก็เลยกลับบ้านเลย คิดเบิ่งว่ามือที่เฒ่าแก่พาไปเลี้ยงนั่นผมก็ยังไอเนาะ แห้งไปนั่งกินเนื้อย่างเนาะควนกับควนว่านี่โอ้ยนั่งอยู่ควนหลายๆเนาะ ไอ ไอจน ผมว่าโอ้ยเนาะกูคือนั่นได้กลับบ้านเนาะเนาะ บางคนเขาบ่มาบอก เขาย่านคนสมน้ำหน้า ผมบ่ได้สนแล้วผมออกมาบอกให้คนได้รู้ว่าชีวิตต่างแดนนะการเฮ็ดงานในเมืองนอกนะบ่อีหลีมัน ได้กลับบ้านก็ว่าบุญพลคนใครตัวบ่ตาย หลายคนก็กลับมาตายอยู่บ้านก็มี บางคนก็ตายแต่อยู่เกาหลีมันก็มีอยู่เมืองนอก มันธรรมดาเด้พี่น้อง เว้าสู่พี่น้องฟังให้พากันระมัดระวังเอา ก็จักสิระวังจังได๋หาลางเที่ยก็ได้เฮาเฮ็ดงานเนาะ เออการเจ็บการป่วยนี่ เขาบ่ให้เฮาเซาเฮาก็บ่ได้เซาเด้ บ่อีหลีก็บ่ได้พักเด้ เฮ็ดงานเมืองนอกนะ งานเขาก็ต้องไปงานเขาก็ต้องเดิน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเขาก็หายาไม่กินมันเป็นจังซั่นเด้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาฝากพี่น้องแค่นี้แหละถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนอง วรรณษาก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนทุกคอมเมนต์เลยทุกกำลังใจเลย มันหังตอบบ่เบิดอีหลีตอบคอมเมนต์บ่เบิด สองร้อยกว่าคอมเมนต์ตอบบ่เบิดอีหลี ตอบจะได้แต่เหลียวเบิ่งโทรศัพท์ก็ตาลายอยู่มาหังเที่ยก็ได้ นะครับพี่น้องเนาะแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับเด้อผมขอขอบคุณขอบคุณจากใจจริงเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รักษาสุขภาพเจ้าของนะครับเด้อ